ผมคิดว่าโครงการนี้ดีนะครับ ช่วยให้ร้านค้าเนี่ยเพิ่มยอดขายขึ้นได้ได้ได้มากเลย แล้วก็คนกินก็ได้ประหยัดลงด้วย ผมคิดว่าโครงการนี้สุดยอดมากเลยครับ อยากให้มีระยะเวลาที่นานๆกว่านี้ แล้วก็คนได้ใช้กันเยอะๆ จะได้ช่วยกันประหยัดแล้วก็สร้างเศรษฐกิจให้ดีกว่านี้ ค่อนข้างเงียบนะ หลังจากโควิดมาแล้วก็เงียบพอสมควร เพราะว่าก็ คนก็ไม่ค่อยมีเงินนะ แต่พอมีโครงการนี้แล้วทำให้คน ได้ใช้เงินเพิ่มขึ้น ได้กินของถูกขึ้น แล้วก็คนก็กล้ากล้าซื้อขึ้นมาก ทำให้รายได้ดีขึ้นด้วยครับ ครับ และเงินก็ไม่ไม่ช้าด้วย ได้เงินเร็วตอนนี้ครับ อีกวันหนึ่งของห้าโมงเย็นก็ได้ตังค์ละ ก็สามารถไปใช้ไปเบิกใช้ได้เลย โครงการนี้ดีมากครับ ก็ยิ่งดีครับทำให้ไปถึงเดือนมีนาทำให้ เศรษฐกิจจะดีต่อต่อเนื่องไปอีก สามเดือน ถ้ามีต่อไปเรื่อยๆผมก็คิดดีครับ มันจะทำให้ประชาชนได้ประหยัดขึ้น แล้วก็ คนได้เริ่มจับจ่ายใช้สอย ได้มากขึ้น ไม่เลยครับ เพราะว่าทางธนาคารกรุงไทยก็สอนมาดี เขาแนะนำดีว่าจะต้องทำแบบไหนแบบไหนแบบไหน แล้วก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ส่วนใหญ่ก็ใช้กันคล่องแล้ว สมัครยากไหม ทีแรกก็ไม่ค่อยสนใจนะ แต่พอระยะหลังมีคนก็มาถามว่าเข้าร่วมโครงการไหมร้านนี้ เข้าร่วมโครงการไหมร้านนี้ แฟนก็เลยบอกว่าให้ไปจัดการทำมาเลย ผมก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารกรุงไทย ก็สองชั่วโมงเสร็จเรียบร้อย ผมก็ไป ที่ อำเภอให้ท่านปลัดเซ็นรับรอง แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปยืนยันว่าเราได้เป็นร้านค้าจริง เท่านั้นเองไม่ยุ่งยากอะไร ก็สองชั่วโมงก็เสร็จเรียบร้อย เรากลับบ้านก็มาปักหมุด ปักหมุดที่นี่ แล้วก็ใช้ ก็มีคนเขาเริ่มสนใจมาใช้อยู่เรื่อยๆ ครับ แล้วก็ซื้อเยอะขึ้น ก็ดีใจครับในส่วนนี้ ส่วนก็ถ้าเกิดว่าเขามีเขาก็จะใช้แต่ถ้าเกิดไม่มีเขาก็เสียดาย ก็บอกว่าไม่เป็นไรยังมีอีกเฟสหนึ่งก็วันที่สิบหกนี้อีกห้าล้านคน ถ้าเกิดว่ายังไงก็ขอให้ได้กันแล้วกัน มันก็จะทำให้เพิ่มขึ้นอีก เยอะขึ้นเลยครับ อ๋อใครที่ไม่เข้าร่วมก็ผมคิดว่าเสียเปรียบนะ เสียเปรียบร้านที่เขามีคนละครึ่ง เพราะว่า มันจะทำให้เสียโอกาสไปคนที่เขามีสิทธิ์เขาก็อยากจะซื้อแต่คุณไม่ได้เข้าร่วมโครงการ เขาก็ต้องจ่ายเต็มแต่ถ้าเราเกิดเราเข้าร่วมโครงการเขาก็จ่ายแค่ครึ่งเดียว จากสามร้อยก็เหลือแค่หนึ่งร้อยห้าสิบก็โอเค นะครับทุกคนก็แฮปปี้ ครับผม